สวัสดีครับพบกับพวกเรา3คนในรายการ
Men is it
Men eat it
ผู้ชายกินมัน
ผู้ชายกินมัน
ผมออมครับ
ผมบอลครับ
ผมมอสครับ
ครับผม
วันนี้พวกเราเนี่ยก็มาไกลถึงจังหวัดศรีสะเกษ
จะบ้าเหรอพี่
ทำไมป้ายมันซีดๆวะ
เพิ่งนั่งรถมาแค่นี้เองอยู่ที่ไหนเองเนี่ย
เดี๋ยวก็ดูป้ายดิเขาวิหารเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยวคือ ไอเรื่องป้ายเนี่ยไอเรื่องชื่อร้านเนี่ยพี่ตั๊กเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนศรีสะเกษเป็นคนเขา
อ่าฮะ
อ๋อ
พระวิหาร ชื่อร้านมันเลยมาเป็นอย่างนี้
อ่า
เราอยู่กันแค่โชคชัยจี
แต่ถ้าไม่รู้เนี่ยมาคือแบบ
โอ้โถเอ้ย
พี่นี่มั่วตลอดเลยนะ
ซีดมาก
อยากจะไปมากใช่ไหมศรีสะเกษ
จะไปใช่ไหมงั้นเราไปกินที่นี่กันก่อนดีกว่าให้เขาไปศรีสะเกษคนเดียว
โอ้ ไม่ต้องไปก็ได้มันอยู่ใกล้ๆ
ไปศรีสะเกษ
โชคดีพี่ผมไปแล้ว
กูหิวแล้วเจอกัน
เฮ้ยรอก่อน
ก่อนที่มึงจะสั่งเนี่ยกูอยากให้มึงดูเมนูกันก่อนไปดูอ่าน
เส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นบะหมี่มาม่าเกาเหลา
ใช่ เฮ้ย ข้างล่างนี่
โอ้พี่
ว่าชอบรสไหนสั่งได้ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่ตกบอกเลยครับ
สุดยอดปะล่ะร้านเนี้ยโอ
อ่านเสร็จผม้นี่อ๋อเลยครับ
คือรู้เลยว่าสั่งอะไรฮะ
เปล่าพี่อะพูดไม่ชัดเลยครับ
ใช่เหรอ
โอ้ภาษาไทยนี่ไม่แตกฉานเลยนะฮะ
ดูแล้วกูก็อ๋อเหมือนกัน
ทำไมวะ
อ๋อแล้วกูเลยว่ากูจะสั่งอะไรดี
เนื่องจากเทปนี้เป็นเทปแรกทางรายการมีเงินขวัญถุงให้คนละ500 บาทโดยในเทปต่อไปเงินขวัญถุงจะอยู่ที่ใครอยู่ที่ดวงและความสามารถเท่านั้น
เอาแล้วไงคือ
แล้วเขาเล่นอะไรวะเนี่ย
ให้กินกันดีๆไม่ได้เลยใช่ไหม
กินง่ายๆไม่ได้นะฮะบอกกับฉันได้ไหมจะเป็นไปได้หรือเปล่า
บอกว่าเงินของเรานั้นเธอยังอยู่กับเราใช่ไหม
แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ได้กินมามีภารกิจนี่
อ๋อ
เส้นที่ชอบอะไรที่ใช่หลังจากที่ทุกคนเนี่ยเห็นเมนูแล้วให้เลือกเส้นที่ชอบมาคนละหนึ่งชนิดแล้วเลือกคำนิยามจากป้ายที่มีใครจับคู่ได้ถูกต้องมีสิทธิ์จับซองเงินขวัญถุงได้หนึ่งครั้ง
Easy ว่ะพี่ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับกินง่ายๆไม่ได้ฮะ
มาแล้วมาแล้วไหนดูสิ
ดูกันเลยดีกว่า
ออมเลือกก่อนออมเลือกก่อน
ผมบะหมี่
ผมเส้นหมี่แล้วกัน
เส้นเล็กแล้วกัน
ไม่เอาออกเลยนะครับ
ออกนะ
เอางี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
เดี๋ยวดิใจเย็น
เฮ้ยผมเอานี้ก็ได้ชอบอยู่เงียบๆไม่สุงสิงกับใครชอบอ่านหนังสือไปไหนมาไหนคนเดียวโรแมนติกและขี้งอน
ตรงข้ามกับมึงมากอะต้องใช้วิธีนี้เว้ยวัดดวงหลับตาเลือกเอ้ยขอ
กันนะเลือกกันเอางั้นเหรอ
เอาอันนึงเอามาอันนึง
เฮ้ยเดี๋ยวขอแตะก่อนเมื่อกี้หลับตาแล้วไง
เอานี้ใช่ไหมแปะเลยนะ
แปะเลย
สักอันสักอัน
นี่แล้วกันนะ
โอเคครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับผมเราจะมาดูกันว่าแคมเปญนี้
เรียบร้อย
ใครจะชนะมาร้านก๋วยเตี๋ยวสักทีขอผมลวกก๋วยเตี๋ยวหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว
ลวกก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่แล้วลวกก๋วยเตี๋ยวมันอย่างนี้
ไม่เคยไง
อ๋อแล้วอย่างนี้คืออะไร
ครั้งแหละ
อย่างนี้คืออะไร
ก็ไม่รู้มันเคยอยู่
โอเคช่างมันไปลวกก๋วยเตี๋ยว
ดีกว่า ตกลงเรามากินหรือมาทำวะเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งคนขายเป็นทั้งคนเล่น
ชิมเดี๋ยวสักพักเทปหน้าจะถือกล้องแทนแล้ว
ถือว่าช่วยขนาดนี้วะเนี่ย
อันไหนอันนี้เนื้อเหรอ
เออนี่เนื้อ
กินเนื้อไม่ได้เหรอ
เออ
อะไร
โอ้ออม
สนับสนุนโดยครีมกันแดดออร่ามีสุดน้ำแร่สุดยอดครีมกันแดดพรีเมียมกล้าท้าแดดเมืองไทยนาน 12 ชั่วโมง
ไม่ไหวแล้วพี่หิวแล้วเอาเลยนะเรียกเด็กเสิร์ฟเลย
เฮ้ยอย่างนี้ได้ก็ได้เหรอ
ได้โอ้โหดูเด็กเสิร์ฟผมเป็นไงฮะทำทุกอย่าง
สุดยอด
โปรดิวเซอร์ของเราเอง พวกผมจะกินกันยังไงครับ
ตะเกียบอ่ะพี่
กลับ back to basic นะครับ
ร้านนี้เขาอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุงหรอกจริงๆอ่ะ
เนื้อ หิวแล้วพี่เร็วๆ
ใช้ตะเกียบไม่เป็นบ้าง
เฮ้ยตะเกียบ
อะไร
โอ้ไม่ทำอะไรเองเลยนะพี่
ไป
นี่เห็นป่ะมันไม่ต้องปรุงหรอก
เดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการกับชามนี้ก่อนนะครับ
รู้เปล่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันมายังไง
มาไง
คือเมื่อปี 2485 เนี่ยสมัยจอมพลป.แล้วแบบเขาประชุมกันอยู่ที่รัฐสภาแล้วแบบว่าก็มีคนพายเรือไปขายก๋วยเตี๋ยว จอมพลป.เราเนี่ยเลยสั่งให้เป็นอาหารแห่งชาติไปช่วงปีนั้น มีแค่นี้แหละ
อันนี้คือสาระ
คือ
อ่านมา
ทำการบ้าน
นี่กินไปเล่นไก่จะหมดแล้วนะครับจริงๆ
ไม่บะหมี่เขาดี
แล้วดูบรรยากาศร้านแถวนี้ดิ
มองไปเนี่ยเราเห็นคลินิกที่แบบว่าสามารถทำหน้าต่อได้เลย
เอาจริงนะพี่ รีบกินผมอยากรู้เฉลยแล้วเนี่ยเร็วๆเลยเร็วๆคนเขาเยอะเขาต่อเนี่ยเขาเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเขาต่อคิวรอเราเนี่ยเร็วๆเร็วๆ
เรากินนะเดี๋ยวกินนะ
มันกดดันกูมากเลย
ขอน้ำหน่อยฮะขอน้ำหน่อยฮะ ทำดีมากโอ้โหสบาย
ต้องรักกันเป็นคนไทยเรา
ไอพี่ผมด้วยดิ
เอา
หยุดเล่นสักนิดได้ไหมอยู่น้ำ
น้ำของคุณชายบอลครับ
เนี่ยพี่จริงๆแล้วโปรดิวเซอร์เขาบอกว่าเขาให้เราแค่4 คู่ รีบกินก่อน
พอแล้วมั้งเนี่ยกินเบาหวานขึ้นแล้วเนี่ยโอ้โห
มาครับทางรายการให้เราเฉลยเองอีกทำเองรายการนี้
ที่ สุดยอด ทำเองรายการทำเองกินเองเดี๋ยวไปชงเองฮะเองไหมเนี่ย
เริ่มที่พี่มอสก่อนเลยแล้วกัน
พี่มอสก่อน
ลองดูเลือกเส้นเล็ก
เลือกเส้นเล็กเปิดเองเลยผมเปิด
เปิดให้หน่อยดีกว่า
เส้นเล็กนี่คือชอบเรื่องท้าทายไม่ค่อยกลัวไปโน่นไปนี่ให้เวลากับสิ่งที่ตัวเองชอบเสมอเรามาดูเลยดีกว่าครับ
อยากเห็น คนเนี้ย ตัว
ถ้าไม่ถูกพี่ให้อะไร
เราก็ไม่รู้
แคมเปญแรกไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อน
บะหมี่ถูกอ้าวชิบหายชิบหายชิบหายไอ้งี้ผมไม่ต้องลุ้นเลยดิชิบหายโอ้ก็เป็นที่ผมเลยครับบะหมี่ก็คงไม่ถูกแล้วฮะ
จบแล้ว อ่า
ก็อยู่เงียบๆไม่สุงสิงกับใครชอบอ่านหนังสือไปไหนมาไหนคนเดียวโรแมนติกและขี้งอน
อ่า
ว่าเส้นเล็ก
นี่เส้นหมี่ครับ
เออ
เส้นหมี่เฮ้ยเอาละ
ผมพี่บอลนะฮะไม่ชอบก้มหัวให้ใครไม่ง้อใครก่อน
มีลุ้นอยู่แค่คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยว
ละเอียดอ่อน
ละเอียดอ่อน
มันจะลุ้นทำไมเส้นหมี่อยู่นี่
เอ้า
จะลุ้นทำไม
อันนี้มาม่านะฮะ
สรุปก็ไม่มีใครได้ตังค์หรอกจริงๆอะรายการเขาหลอกเรามันออกแค่เป็นงั้นแหละ
ก็ สรุป พี่เอาไปเก็บเลยปะไม่ได้เงินแล้ว
เอาพี่ครับเชิญพี่ครับขอบคุณครับพี่
สรุปเงินขวัญถุงประจำสัปดาห์ ทั้ง 3 หนุ่มไม่สามารถทำภารกิจเส้นที่ชอบอะไรที่ใช่ได้สำเร็จทำให้เงินขวัญถุงยังคงมี 500 พอยต์เท่าเดิม สัปดาห์หน้าหนุ่มๆจะสามารถทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่ อย่าลืมติดตามชมนะคะ
เอ้ายังไม่หมดเหรอ
ไหนๆก็ไม่มีใครได้เงินละทางรายการเนี่ยให้พิธีกรแต่ละคนเลือกเลข2หลักมาใครดวงดีมีเลขเด็ดสัปดาห์หน้ารับเงินขวัญถุงไปเลย 1,000 บาท
เฮ้ย 1,000 เลยเหรอ
ว่าไม่ได้
บอกเลยว่าพี่อาศัยดวงพวกผมไม่ได้จริงๆพี่ก่อนแล้วกันพี่ใหญ่
พี่เห็น ให้พี่ก่อนเนาะเราเลือกเลขเลยนะเอาเป็น78แล้วกันครับผม
ผมเอาเลขมงคลฮะ50แน่นอนพี่บอลนะ
92
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานไปเกณฑ์ทหารมา
ใบแดงวะ
แดงไหม
ไม่แดงผ่อนผัน
เมื่อวานนี้แต่งหญิงไปไหมเนี่ย
อะไรนะ
แต่งหญิงไปไหมเนี่ย
แต่งหญิง
บ้าดูหน้าด้วย
เทปหน้า
ครับผม
เราจะไปมันกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามรายการ พอรายการปุ๊บมันต้องพร้อมกัน
จะพร้อมกันใช่ไหม
5 4 3 2 action เทปหน้าพวกเราจะไปมันกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่รายการ
Men Eat It
Men Eat It ผู้ชายกินมัน
ผู้ชายกินมันได้ที่ www.youtube.com/15pluschannel ทุกวันที่ 15 และ 30 เวลา 20:30 น.ครับ
หรือว่าจะดูแบบไลฟ์สดกันได้ที่ www.facebook.com/15pluschannel ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ครับผม
วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ